ทุกคนรู้กันไหมครับว่าครั้งหนึ่งกริมได้เคยทำให้แม่บิลลี่เสียสติจนถูกส่งเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้ว โดยตอนนั้นแม่ของเขาที่กำลังทำความสะอาดบ้าน และได้เข้ามาปลุกลูกชายในยามเช้า แต่สิ่งที่ได้พบกลับเป็นโครงกระดูกที่นอนอยู่บนเตียงลูกชายของเธอ และพวกเขาที่เห็นอีกฝ่ายต่างก็ตกใจ ซึ่งแม่ก็คิดว่าโครงกระดูกนั้นคือบิลลี่ เธอจึงรีบวิ่งไปบอกสามีให้เข้ามาดูลูกชายของพวกเขา แต่พ่อก็เปิดประตูแรงไปหน่อย จนกริมกระเด็นเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเลยหากันไม่เจอ และเมื่อพ่อเห็นบิลลี่ยังปกติดี เขาก็คิดว่าเมียตัวเองกินยาไม่เขย่าขวด แล้วเห็นภาพหลอน จากนั้นกริมก็ได้ไปอาบน้ำซึ่งแม่ก็คิดว่าคนที่อยู่ในห้องน้ำคือบิลลี่ เลยจะเอาผ้าขนหนูมาให้ แต่พอเปิดมาก็ได้เจอกริมอีกรอบ เธอจึงรีบไปบอกสามีให้เข้ามาดู แต่ก็หาไม่เจอเหมือนเดิม คราวนี้พ่อเลยพาแม่ไปนอนพักผ่อน และพยายามปลอบเธอว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นแค่ภาพหลอน ซึ่งหลังจากนั้นแมนดี้ก็มาเล่นที่บ้าน และได้เล่นซ่อนแอบกัน โดยกริมเนี่ยจะเป็นคนหา แต่แม่ที่ยังคิดว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคือของจริง และบิลลี่กำลังตกอยู่ในอันตราย จากโครงกระดูกตัวนั้น เธอเลยเดินตามหาลูกด้วยความกลัว และพอหาเจอ เธอก็รู้สึกโล่งใจที่บิลลี่ยังปลอดภัยดี แต่ตอนนั้นกริมที่กำลังหาเด็กทั้งสองอยู่ ก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งการที่แม่เห็นกริมในครั้งนี้ ก็ทำให้เธอกลัวจนเสียสติ เลยต้องส่งตัวไปที่ศรีธัญญาเพื่อรักษาอาการทางจิต ซึ่งก่อนจะไปกริมก็ได้ออกมาโบกมือลา จนทำให้เธอกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว ซึ่งถ้าเธอหายดีเมื่อไหร่ต้องมีกลับมาแก้อย่างแน่นอน